ช่วงนี้ผมจะมาวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการถล่มงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านี้ผมได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า ในช่วงไตรมาสแรก ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม Honda มีแผนแนะนำรถใหม่ รวมทั้งหมด สี่ รุ่น ในแบบรถตลาด ไม่ใช่รถบิ๊กไบค์ แต่เนื่องจากว่า Honda นั้นประสบปัญหาเรื่องของการผลิตตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้วที่โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ระบาดเข้าไปในโรงงานไทย Honda ส่งผลให้การผลิตนั้นทำได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นเกิดการขาดตลาดอย่างหนัก สต็อกรถที่มีอยู่ในร้านดีลเลอร์ไม่เพียงพอต่อการจำหน่าย ทำให้ Honda นั้นไม่สามารถแถลงนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเดือนมกราคมได้ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วครับว่าในงานแถลงนโยบายประจำปีนั้น Honda จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ อย่างน้อย สองถึงสาม รุ่น ซึ่งในปีนี้ไม่สามารถทำได้ อีกทั้งเดือนกุมภาพันธ์และก็เดือนมีนาคม Honda ยังผลิตได้เพียงแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตที่ทำได้ ดังนั้นการเปิดตัวสินค้าใหม่ในช่วงไตรมาสแรกจึงยังไม่เกิดขึ้น แนวโน้มจึงเป็นไปได้สูงครับว่าที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง Honda จะมีการแนะนำรถใหม่มากมายไม่ต่ำกว่า สี่ รุ่น เพราะว่ายังมีบิ๊กไบค์อีกหลายรุ่นที่เตรียมแผนจะเปิดตัวกันในปีนี้ อย่างไรก็ดี การเปิดตัวรถใหม่พร้อมกันทีเดียวหลายรุ่นในงานมอเตอร์โชว์นั้น มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือ Honda สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับแบรนด์ของ Honda ได้อย่างมากมาย สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์และก็ร้านดีลเลอร์ทั่วประเทศ ในการผลักดันการขายและสร้างการเติบโตให้กับร้านของตัวเอง แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า การมีสินค้าใหม่พร้อมกันทีเดียวหลายรุ่นนั้น จะเกิดการแย่งซีนกันเอง บางรุ่นโดดเด่น บางรุ่นคนไม่สนใจ การวางแผนทำตลาดก็ทำได้ยาก ทำหนังโฆษณา ทำโบชัวร์ ข้อมูลตัวรถ ทุกอย่างดูยากไปหมดครับ เพราะว่าต้องมีการเตรียมแผนกันอย่างมากมาย ใช้เวลานาน แต่ผลที่ออกมานั้นไม่ได้เต็มร้อย รถบางรุ่นคนไม่สนใจ ก็อาจจะหายเงียบ ดังนั้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์หลายค่าย จึงได้มีการแนะนำสินค้าใหม่ ในช่วงก่อนงานมอเตอร์โชว์จะเริ่มขึ้น เพราะว่าสามารถสร้างความโดดเด่นให้กับสินค้า ให้ข้อมูลจุดเด่นต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ สื่อมวลชนโดยทั่วไป ก็นำเสนอข่าวได้อย่างเต็มที่เช่นกัน แต่ถ้าไปรวมกันเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ พร้อมกันทีเดียวหลายรุ่น นอกจากสินค้าแย่งซีนกันเองแล้ว ยังมีรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ของค่ายอื่นอีกมากมายที่แย่งพื้นที่ข่าว ยิ่งในปีนี้รถยนต์ไฟฟ้ากำลังมาแรง กระแสข่าวจะไหลไปที่รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น ข่าวคราวของมอเตอร์ไซค์อาจจะอยู่ท้ายแถว หรือถูกกลบกระแสข่าวไปได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นผมจึงเชื่อว่า Honda น่าจะเตรียมแผนแนะนำรถใหม่ บางรุ่นนะครับก่อนงานมอเตอร์โชว์จะเริ่มขึ้น และบางรุ่นก็เปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์เพื่อสร้างความโดดเด่นในงานครั้งนี้ หรือบางรุ่นอาจต้องมีการปรับแผนเลื่อนการเปิดตัวออกไป เพราะเหตุที่ว่ากำลังการผลิตนั้นยังทำได้ไม่เต็มที่ รุ่นที่ทุกคนเฝ้ารอคอยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ ADV สามห้าศูนย์ และก็ Click หนึ่งหกศูนย์ ส่วน ST หนึ่งสองห้า Dax นั้นน่าจะเป็นรุ่นที่มาเสริมตลาด ด้วยราคาค่าตัวค่อนข้างสูง เจาะตลาดเฉพาะกลุ่ม และก็เน้นการส่งออกไปที่ญี่ปุ่น ดังนั้น ST หนึ่งสองห้า Dax ก็จะเป็นตัวเสริมตลาดให้กับ Honda ส่วนตัวหลักอย่างคลิกหนึ่งหกศูนย์ ซึ่งเป็นพระเอกของ Honda ตลอดช่วงเวลา สิบหก ปีที่ผ่านมา อาจจะมีการเปิดตัวก่อนงานมอเตอร์โชว์ หรือ ADV สามห้าศูนย์ ก็เช่นกัน อาจจะมีการเปิดตัวก่อนหน้างานมอเตอร์โชว์ก็เป็นได้ เพื่อสร้างจุดเด่น และจุดขายในการทำตลาดได้อย่างเต็มที่ รวมถึงบิ๊กไบค์บางรุ่นก็อาจจะมีการเปิดตัวก่อนหน้างานเช่นกัน ก็อยู่ที่ว่า Honda นั้นจะวางตำแหน่งสินค้าไว้อย่างไร รุ่นไหนควรจะเปิดก่อนหน้าหลัง อยู่ที่ฝ่ายขายฝ่ายผลิตต้องวางแผนให้ดีๆ ผมจำได้แม่นยำครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Honda แถลงนโยบายประจำปี และเปิดรถใหม่พร้อมกันทีเดียว เจ็ด รุ่น ประกอบไปด้วยคลิก หนึ่งสองห้า ไอ Spacy i Wave หนึ่งสองห้า ไอ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ และ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ แอล ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นการเปิดตัวมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ Honda ในเมืองไทย ถัดมาอีกหนึ่งปีก็คือวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก Honda แถลงนโยบายประจำปี และเปิดรถใหม่อีก ห้า รุ่น ประกอบไปด้วย เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า Forza สามร้อย ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ เอ็ม Spacy i และ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ซึ่งก็ได้สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับ Honda อย่างมากมายในช่วงเวลานั้น ร้านผู้จำหน่ายดีลเลอร์ทั่วประเทศต่างก็มีความมั่นใจ ในการเดินหน้าทำธุรกิจตลอดทั้งปี แต่ผลที่ตามมาก็ปรากฏว่าการตลาดนะครับไม่สามารถผลักดันการทำตลาดได้อย่างเต็มที่ ช่วงเวลานั้นผมได้มีโอกาสพูดคุยนำเสนอแนวความคิดกับทางผู้บริหาร Honda ว่าการเปิดตัวทีเดียวหลายรุ่นนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย น่าจะเปิดตัวอย่างมากไม่เกิน สาม รุ่น หรือควรทยอยเปิดเดือนละหนึ่งรุ่น เพื่อให้เกิดการสร้างข่าวได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางผู้บริหารของ Honda ในเวลานั้นก็คิดอยู่แล้ว มีการตรวจสอบข้อมูลวัดผลต่างๆ ผลที่ออกมาก็คือ ภายหลัง Honda จึงไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างมากมาย ในงานแถลงนโยบายประจำปี ทีเดียว ห้า รุ่น เจ็ด รุ่นอีกต่อไป ใช้วิธีทำภาพเงาดำๆให้ดีลเลอร์ได้เห็นว่า Honda นั้นมีแผนจะเปิดตัว เจ็ด รุ่น แปด รุ่น สิบ รุ่น ในปีนั้นให้ดูเป็นตัวอย่าง สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า การเปิดรถใหม่ของ Honda ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ควรจะมีการทยอยเปิดตัวก่อนหน้างานจะเริ่มขึ้น เพื่อให้สามารถทำตลาดได้อย่างเต็มที่ ส่วนจะเปิดรุ่นไหนก่อนหน้าหลังนั้น เราลองมาลุ้นกันดูครับ
Sixty. Brand new perfection.